ประสิทธิภาพจะสูงสุด เพราะว่าแทนที่จะรอให้โซนที่ 1 เสร็จแล้วไหลมาโซนที่ 2 แล้วไหลมาโซนที่ 3 ไม่ ก็คือหยิบขนานเลย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนว่าถ้ามี 3 โซนก็หาร3อะเวลาโดยเฉลี่ยนะ ถ้ามี 4 โซนก็หาร 4 ถ้ามี 2 โซนก็หาร 2 แต่วิธีในการที่จะออกแบบการหยิบแบบ wave picking ลักษณะนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องพิจารณาหลายเรื่อง กระบวนการในคลังสินค้าระดับพื้นฐานตอนที่ 6 ประเภทของการหยิบสินค้า มาดูประเภทหลักๆของการหยิบสินค้า อันแรกก็คือ เป็น order based picking ก็คือพนักงานเนี่ยจะไปหยิบสินค้าตามใบออเดอร์ที่มี รายการสินค้าตามคำสั่งซื้อก็คือถือออเดอร์ไปเลยไปหยิบสินค้า ตามรายการ ใน line item ใน picking list นั้น วิธีการแบบนี้จะเสียเวลาในการเคลื่อนที่แล้วก็จะซ้ำซ้อนอย่างที่ บอกไปในบทที่แล้ว ส่วนใหญ่สินค้าที่จะใช้วิธีในการหยิบแบบนี้เนี่ยแล้วเหมาะสมแล้วทำได้ดีเนี่ยก็คือจะใช้กับพวกงาน consignment หรือว่างานฝากขาย ต่อไปมาดู batch picking batch picking ก็คือการหยิบสินค้าเป็น batch เล็กๆนะคะ ถ้าให้ดูจากรูปเนี่ยโซนที่ 1 ก็จะมีการจัดวางสินค้าและมีประเภทสินค้ารายการสินค้า มีอุปกรณ์ในการ ตักพาเลตสินค้าหรือว่าหยิบสินค้า และคนประจำโซนที่ 1 แต่ละโซนเนี่ยก็จะมีพนักงาน แล้วก็มีอุปกรณ์ แล้วก็มีการจัดวางสินค้าที่แตกต่างกันแยกโซนกันไป สมมุติว่าเรามีออเดอร์สินค้า 6 รายการ6ออเดอร์ แต่ละออเดอร์เนี่ยต้องการเข้าไปหยิบสินค้าในโซนที่2เนี่ยออเดอร์ที่ 1 2 ชิ้น 2 รายการ 2 item ออเดอร์ที่ 2 2 item ออเดอร์ที่ 3 ไม่มี ออเดอร์ที่ 4 3 item ออเดอร์ที่ 5 ไม่มี ออเดอร์ที่ 6 1 item เราก็จะรวมออเดอร์ที่ต้องการรายการสินค้าที่อยู่ในโซนที่2เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 8 item ใช่ไหม ก็ให้ รวบออเดอร์ทั้งหมดเนี่ยเป็น batch เล็กๆ เพื่อไปหยิบในโซนที่ 2 มา อันนี้เราเนี่ยลักษณะการหยิบแบบนี้เราเรียกว่าการหยิบแบบ batch picking ออเดอร์ที่ถือไปนะอาจจะจัดไปสัก ชุดละประมาณ 4 5 6 ออเดอร์ 10 ออเดอร์อะไรเงี้ยไม่เกิน 4-12 ออเดอร์โดยส่วนใหญ่ ก็คือถ้ามากกว่านี้มันก็ไม่ใช่ batch picking แล้วมันไม่ใช่ batch เล็กๆแล้วไง ก็อาจจะต้องด้วยวิธีอื่น คือถ้าเป็น batch pick อะเขาจะใช้ลักษณะแบบนี้ แล้วก็พนักงานเนี่ยหยิบทุกใบไปพร้อมกันเลยก็คือรวบไปเลยสำหรับที่จะไปโซนที่2มีอะไรบ้างที่จะไปเอาสินมีออเดอร์ไหนบ้างที่จะไปเอาสินค้าในโซนที่2ก็หยิบรวบกันไปเลย แล้วก็นำสินค้ามารวมๆกัน แล้วก็ค่อยมาคัดแยกมาซอสที่หลังนะคะ วิธีการแบบนี้ก็จะลดเวลาการเดินของพนักงานไปหยิบสินค้าในโซนเดียวกัน ก็คือไหนๆก็จะไปโซนที่ 2 แล้วก็รวบออเดอร์ไปเลย หรือว่าถ้าเป็นโซนที่3ไหนๆก็จะไปโซนที่ 3 ก็รวบออเดอร์ไปเลย มันไม่ใช่ individual picking แล้ว ก็คือไปเป็นชุดไปเป็น batch เล็กๆ ถ้าเป็นอย่างนี้เราเรียกว่าลักษณะของbatch picking concept logic ของมันของ batch picking เนี่ยมันก็คือ consolidate order with the same item ต่อไป zone picking ก็เป็นรูปเมื่อกี้แต่จัดแบบ zone picking นะ ลักษณะของ zone picking เนี้ยคือ สมมุติว่ามีออเดอร์เดิม 1 2 3 4 5 6 ทีนี้ออเดอร์ทั้งหมดเนี่ย เขาต้องการหยิบ item สินค้าเนี่ยในโซนที่ 1 4 โซนที่ 2 8 โซนที่ 3 5 วิธีการของ zone picking ก็คือออเดอร์นี่ก็จะเรียงมาจอดที่โซนที่ 1 พนักงานที่ประจำอยู่ที่โซนที่ 1 เขาก็ดูแลตรงนี้อยู่แล้ว พอเขาเห็นออเดอร์มาชุดนี้ต้องการสินค้าในโซนของเขา 4 เขาก็จะหยิบ 4 แล้วเขาก็จะปล่อยออเดอร์แล้วก็สินค้าเนี่ยไหลมาส่งที่โซนที่ 2 โซนที่ 2 พอมาเห็นว่าของตัวเองต้องหยิบ 8 ใช่ไหมก็หยิบของตัวเองใส่ลงไป แล้วก็ปล่อยให้ออเดอร์และสินค้าเนี่ยไหลไปที่โซนที่ 3 อันนี้ก็คือหยิบเท่าไหร่คะออเดอร์ไหลมาถึงตัวเอง ตัวเองต้องหยิบ 5 ออเดอร์ทั้งหมดสินค้าทั้งหมดเนี่ยก็ไหลมารวมกันในบริเวณของ sorting packing area พอมารวมเสร็จปุ๊บ คุณก็ปล่อยออเดอร์อันนี้ออกไป โอเคไหมอันนี้คือลักษณะการหยิบแบบ zone picking ก็คือมอบหมายให้พนักงานเนี่ยหยิบสินค้าในโซนของตัวเองเฉพาะ item ที่โซนที่ตัวเองอยู่ ก็คือเขาจะประจำอยู่ที่โซนของตัวเองโอเคไหมแล้วก็ส่งต่อออเดอร์ให้โซนถัดไปหยิบก็ทำเหมือนเดิม มันก็จะค่อยไหลไป ลักษณะการหยิบแบบนี้ก็คือเป็นสินค้าที่มีระบบที่ใหญ่อะแล้วก็มีหลาย SKU หลายออเดอร์ ก็คือจะวิ่งไปทั่วทุกโซนไม่ได้ก็คือต้องประจำอยู่โซนตัวเองนะ แล้วก็โซนที่แยกกันเนี่ยแยกด้วยวิธีการหยิบก็ได้ อันนี้อาจจะหยิบด้วยยิงบาร์โค้ดธรรมดา อันนี้อาจจะหยิบด้วยเป็น RFID ก็ได้ อย่างเงี้ยเป็นต้นก็คืออาจจะแยกด้วย picking method ในแต่ละโซนนะคะนี่คือภาพรวมของการใช้กลยุทธ์การหยิบแบบ zone picking ทีนี้ wave picking wave picking เป็นยังไง wave แปลว่าคลื่น wave picking ก็คือเหมือนเดิมรูปเหมือนเดิมนะคะ ก็มีโซนที่ 1 โซนที่ 2 โซนที่ 3 ทีนี้ออเดอร์เนี่ยในโซนที่ 1 ที่ไปถูกหยิบก็คือจะมี 1 2 แล้วก็ 4ออเดอร์ที่ 1 ที่ 2 ที่ 4 จะรวบไปทีเดียวเลย แล้วไปหยิบในโซนที่ 1 ส่วนโซนที่ 2 ก็จะมี 1 2 3 6ส่วนโซนที่ 3 ที่จะไปหยิบก็คือจะมี 4 5 6 ลักษณะของโซนเมื่อกี้เนี้ยไหลจากโซน 1 โซน 2 ไปโซน 3 ใช่ไหมแต่เนี้ยไม่ใช่แล้ว ก็คือเราจะ split order เป็นชุดเลย ว่าถ้าไปที่ 1 มีออเดอร์อะไรบ้าง ที่ 2 มีออเดอร์อะไรบ้าง โซนที่ 3 มีออเดอร์อะไรบ้าง แล้วก็พุ่งไปหยิบขนานกัน อันนี้มันจะเป็นการลักษณะหยิบแบบ zone picking แต่เป็น zone picking พร้อมกัน 3 โซน แล้วก็เอาสินค้าเหล่านั้นนะทุกออเดอร์มารวมกัน พอรวมกันเสร็จปุ๊บก็มาคัดแยกก็มาจัดเรียง แล้วก็พร้อมที่จะส่ง ลักษณะการหยิบแบบ wave เนี่ย อย่างที่บอกคือมันเป็นการหยิบกัน มันเป็นการหยิบแบบ zone picking แต่เป็น zone picking ขนานกันทั้ง 3 โซน ทั้ง 2 โซน หรือว่าทั้ง 5 โซนก็แล้วแต่ว่าจะมีกี่โซนนะ ประสิทธิภาพจะสูงสุด เพราะว่าแทนที่จะรอให้โซนที่ 1 เสร็จแล้วไหลมาโซนที่ 2 แล้วไหลมาโซนที่ 3 ไม่ ก็คือหยิบขนานเลย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนว่าถ้ามี 3 โซนก็หาร 3อะเวลาโดยเฉลี่ยนะ ถ้ามี 4 โซนก็หาร 4 ถ้ามี 2 โซนก็หาร 2 แต่วิธีในการที่จะออกแบบการหยิบแบบ wave picking ลักษณะนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องพิจารณาหลายเรื่อง ก็คือทั้งตัวระบบปฏิบัติการ ทั้งตัวระบบ operation ความเข้าใจแล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการวิ่งของออเดอร์ทั้งหมดอะหนึ่งเราจะเลือกออเดอร์ยังไง จะมอบหมายออเดอร์แต่ละออเดอร์วิ่ง split ไปยังไง คัดแยก หลังจากนั้นแล้วเราจะคัดแยกยังไง เพราะสินค้ามันไม่ได้สินค้าของจริงมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีเยอะใช่ไหมเวลาที่ใช้ด้วยสำคัญก็คือ เวลาในการหยิบแต่ละโซน แต่ละชิ้น แต่ละ item โดยเฉลี่ย แต่ละออเดอร์ เวลา sorting หมายถึงว่าคัดแยกเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คือต้องดู lead time ทั้งหมด เวลาแพ็คใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเวลาโหลดใช้เวลาเท่าไหร่ ต้องคำนวณตั้งแต่ต้นเลย เพื่อที่จะวางแผนในการหยิบแบบลักษณะแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นการใช้งานใน SKU ที่ใหญ่แต่วิธีแบบนี้วิธีของ Wave Picking เนี่ยจะช่วยเราประหยัดเวลา แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมาก มันเร็ว ลดการเคลื่อนที่ได้เยอะ ก็คือทำงานต่อวันได้สูงมากเพื่อให้เห็นภาพนะ ให้ไปดูวิดีโอนี้ ก็คือเป็นวิธีการแบบ good to person ให้เห็นภาพว่าคือถ้าเขาใช้เทคโนโลยีแบบนี้ก็คือสินค้าวิ่งเข้ามาหาคนเนี่ย มันเป็นยังไง ให้เข้าไปดูนะคะ